สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผม บอกเลยนะครับผมวันนี้ก็ครบกำหนดแล้วนะครับผมกับการเปิดทางด้านของ skin ของความฝันของ Zata นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยแต่ก่อนอื่นเรามาดูนี่หน่อยนะครับวันนี้วันที่สี่นะครับมีอะไรใหม่นะครับผมดูราวิลเป็นตัวอย่างนะซึ่งราวิลนะครับผมบอกเลย skin มาแล้วนะครับผมนี่เลยโคตรสวยดูดิโอ้โหรอบนี้จะหมดกันกี่คูปองก็ไม่รู้นะครับผมแต่บอกเลยสวยจริงอะไรจริงนะครับกับราวิลนะครับผมโอ้โหแบบปิดท้ายส่งท้ายถ้าแจกแจกฟรีนี่จะดีมากเลยนะแต่ไม่น่าจะได้หรอกดูทรงแล้วนะครับผมสายฟรีพวกเรานะครับผมช่างมันโอเคแต่สวยจริงนะครับผมกับราวิลตัวนี้นะครับผมบอกเลยปืนเนี่ยเอา ซี พี ยู มายิงเลยนะครับผมเออเคสมันอะโอเคปะเออดูดิสวยนะเออดูดิเอฟเฟกต์ออกแบบมานะครับผมก็ประมาณนี้เลยกับราวิลนะอ่าชิวๆเลยนะครับผมซึ่งถามว่ามันมาหรือยังคือพี่ทำคลิปประมาณเที่ยงคืนนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าซึ่งเปิดมาแล้วเข้าไปดูกิจกรรมเอ้ยมันคืออะไรวะคือเข้าไปแล้วมันมันเป็นอย่างนี้นะครับผมค้นหา player ในตัวคุณรับไอเทมฟรีซึ่งดูดิเป็นไงนิ่งกริบเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนี่ครับผมชิวๆเนาะโอเคนี่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ต้องรอเปิดกิจกรรมน่าจะเปิดประมาณเช้าเช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งเปิดตอนนี้ไม่มีเลยทำภารกิจรับไอเทมฟรีโอเคก็ราวิวนะครับผมคนก็ทุกคนก็ชอบแล้วคือมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยกันก็ได้การ stun ก็ได้เป็นโล่ก็ได้อะไรก็ได้นะ skill สองเขาดีมากเลยล้างสถานะก็ได้นะครับผมโอเคปะประมาณนี้เลยมามาดูกิจกรรม Zata นะครับผมซึ่ง Zata ตัวนี้นี่ครับผมซึ่งเส้นทางความฝันของ Zata นะครับผมก็คือเป็นสตรีมเมอร์นั่นเองให้ครบหกด่านนะครับผมแล้วก็จะได้ทั้งร่างของ skin ฟรีและ skin อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเฉลยแบบโหดๆไปเลยโอเคเปล่าโอเคนี่ครับผมซึ่งเดี๋ยวส่งไอเทมดอกไม้สักแป๊บหนึ่งนะครับผมไอเทมดอกไม้ส่งให้ใครส่งให้เพื่อนนะครับผมนี่เลยบางคนบอกเพื่อนเป็นรูปหัวใจเลยนะโอเคก็ประมาณนี้แต่ที่จริงโสดนะครับผม <laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อนกดผิดตอนนั้นคือระบบเพื่อนมันเป็นอะไรก็กดกดใส่ใส่ไปก็เป็นนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยมาเพิ่มไป สองพันสี่ร้อย นะครับผมไอ้สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสามพัน แล้ว สองหมื่นสี่พัน แล้วที สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าจุดเก้า นะครับผมโอ้โหเป็นไง สองหมื่นหกพัน นะครับน่าจะได้แล้วมันใช้แค่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมโอเคประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมนี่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 รับให้หมดเลยของต่างๆนะครับผมตรงลูกเนี้ยคือเหมือนมันอัพนะแล้วมันก็แบบยังไงไม่รู้นะครับผมเปิดมาไม่ค่อยได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้ก็ใส่โค้ดได้ด้วยนะครับเออแล้วพี่ทำเดี๋ยวจะทำคลิปแจกโค้ดไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมจะแจกโค้ดทางหน้าของจอยเกมนะครับผมเจ็ดสิบโค้ดนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับ skin ฟรีๆนะครับผมตรงนี้เลยเอาคนอาจมีแล้วหรือไม่มีก็ว่ากันไปเดี๋ยวมาเฉลยเลยว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรไอ้ skin อะไรนะครับผมโอเคเชื่อมต่อนะครับผมทางด้านของ Florentino และ Zata นะครับผมนี่สตรีมเมอร์สุดเก่านะครับผมก็นี่เห็นเปล่าตรงจุดนี้ก็รับปุ๊บแล้วก็กดรับไปเลยข้างบนนะเห็นไหมที่เป็นรูปอ่าไอเทมตัวนี้ครับกดรับได้เลยนะครับผมโอเค ชิวๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็น skin ของเอสติเมอร์หรือเปล่านะครับผมเปิดดูกันเลย เปิดดูกันเลย โอ้โหฉลองคอนโดเอฟเฟกต์ ไม่มี ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ อะไรอีก ไม่ใช่ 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 โอ้ ไม่ใช่เลยเลย โอเค ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ก็โอเคนะครับผมชิวๆไป โอเค มันน่าจะอยู่ในคลังหรือเปล่ามาดูกัน โอ้โห จบเลยนะครับผมชื่อขึ้นมาลอตเลยนะครับผมโยจรานอย่างนี้เซลฟริสลอเรน เอเดนดอริสจบแล้วนะครับผม โอ้โห เสียเวลาทำเลยนะสำหรับพี่แต่สำหรับคนที่ไม่มีก็ดีนะครับผมมาลอตตู้เย็นเท่มากเลยนะครับผมบอกเลย อ่ามาลอตทีวีเป็นรูปทีวีนะครับผมก็ประมาณนี้เลยอ่ะพี่มีหมดแล้วนะครับผมก็สรุปแล้ว มันไม่ได้ skin เอสติเมอร์นะครับผมซึ่งมันไม่ได้ มันไม่ได้ หลอกกันชัดๆเนี่ยแล้วแล้วไปอ่านตรงแบบว่า เซิร์ฟนอกเขาแจกนะ แต่เซิร์ฟไทยขายเสด็จเลยนะครับผมเบอร์ประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยมันบอกว่ารับได้นะครับผมแล้วก็รูปฟลอเรนติโนหลอกลวงกันจัดเลยนะครับผมแบบนี้มันไม่ดีนะเนี่ยเออ เราก็ขยันทำขยันเล่นนะครับผมหลอกกันซะงั้นไม่เป็นไรช่างหัวมันนะครับผม โอเค ก็ถือว่าโอเคเป็น skin ระดับ heroic นะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์อะไรแค่เปลี่ยนโมเดลและสวยๆนะครับผมโอเคเปล่าโอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวหมุนลูกแก้วเล่นแป๊บหนึ่งนะครับผมก็กี้ได้ทางด้านของ เรียกว่าอะไรคัมภีร์มานะครับ เดี๋ยวมาหมุนเล่นกันนะครับผม โอเคสามสิบห้านะครับหมุนทีละโหถ้าได้ไฮยาเตะดี มูนไนท์นี่ดีเลยนะครับผม มีไฮยาเตะบ้างนะมีเอนโซ ดีแลกนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะหมุนเล่นไปแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่เลย นี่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 ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นโอ้ ไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงแล้วได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ เออออกไม่ออกไม่ออกโอ้เกลือเกิน ยังกากอ่ะอะดิ โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ชิวๆไปก็สรุปแล้วนะครับผมบางคนบอกเป็น skin เอสติเมอร์ก็ไม่ใช่เป็น skin พวกเน่า heroic นะครับผมมารอด อ่าเอเลนดอร์ อ่าอีแช่นะครับพี่ได้อีแช่ก็คือไอตัวน้ำแข็งนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ เซลฟิสแล้วก็อลิสนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยพี่ทำการแลกแป๊บหนึ่งนะแลกเก็บไว้โอเคประมาณนี้เลยครับผมค่อยไปสุ่มเอาโอเคชิวๆเลยนะครับผมนี่นี่เลื่อนหาแป๊บนึง แลกได้ด้วย อืม โอเคแลกตั๋วเก็บไว้ อ๋อมันจำกัดห้าครั้งเองเหรอเออประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกทางด้านของ อาร์ วี นะครับผมก็สรุปแล้วเป็น skin ระดับ heroic นะครับผมธรรมดาธรรมดาเลยเนาะก็อย่าลืมนะครับ skin ความฝันปาร์ตี้นะครับผมก็ยังมีทางด้านของ skin ระดับ legend ยังทันนะครับหมดวันที่สิบ สี่สิบห้านะถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออก็อย่าลืมเปิดรับโทเค็นตรงนี้นะครับผมชิวๆไปเลยเนาะโอเคก็ โอ้ย เอาโทเค็นหัวใจนะครับผมเออเอาโทเค็นหัวใจไปแลกนะครับผมก็ฝากไปด้วยเนาะโอเคสรุปแล้วเป็น skin ระดับ heroic นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผม